ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ภัยพิบัติใหญ่จากคำบอกเล่าจากพระอาจารย์รัตน์ รัตนญาโน คนจะลอยเคว้งคว้างไปทั่ว บ้างหาที่เกาะแต่เกาะไม่อยู่ บันทึกจากประวัติและผลงานของพระอาจารย์รัตน์ รัตนญาโน คืนหนึ่ง ภายหลังจากการฝึกสมาธิหมุนจบสิ้นลง หลวงพ่อมักจะเปิดโอกาสให้ถามคำถามต่างๆ ที่ผู้มาฝึกเกิดข้อสงสัย หากไม่มีคำถาม หลวงพ่อมักจะเล่าประสบการณ์ของท่านให้ฟังกัน คืนนั้นท่านพูดถึงการขึ้นไปเผยแพร่ธรรมะบนดอยของท่าน รวมไปถึงการประกอบพิธีสมโภชพระธาตุที่สร้างขึ้นบนดอย ซึ่งขณะที่กำลังบรรจุพระธาตุเข้าองค์เจดีย์นั้นฟ้าที่ขมุกขมัวก็เปิดเป็นแสงสว่างจ้า ส่องลงมาเป็นลำ สร้างความแปลกใจแก่คนที่อยู่ในพิธี หลวงพ่อบอกว่าท่านถึงกับขนลุก ซึ่งผมก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ยังอดแปลกใจไม่ได้ จากนั้นท่านเล่าว่า ขณะที่ท่านจะแผ่เมตตานั้น ท่านไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าวิญญาณบนดอยไม่ยอมรับการแผ่เมตตานั้นเนื่องจากถึงเวลาที่พวกเขาจะได้ลงมาเกิดแล้ว ท่านได้อธิบายต่ออย่างละเอียดว่า แต่เดิมชาวเขาไม่ได้อยู่บนดอย แต่อยู่ในที่ลุ่ม เป็นเจ้าแผ่นดินเดิม พระของพวกเขาจะกินเจคล้ายๆกับพระจีน แต่เมื่อพุทธศาสนาลังกาวงศ์เข้ามาสู่ประเทศไทย สมัยสุโขทัย พระของลัทธิลังกาวงศ์นั้นฉันเนื้อได้ และมีลักษณะเหมือนพระในปัจจุบันพวกเจ้าถิ่นเดิมก็ถูกทำลายล้าง จนต้องหนีขึ้นไปอยู่บนดอย นับตั้งแต่นั้นจนเหลือชาวเขาในปัจจุบัน ซึ่งบัดนี้วิญญาณที่ถูกทำลายล้างไปนั้น ได้เวลาที่จะกลับลงมาแล้ว พวกเขาจึงไม่ยอมรับการแผ่เมตตาที่ได้แผ่ไปให้ มันเป็นกรรมของพวกเขา เคยทำอย่างไรกับพวกเขาก็ต้องโดนกลับคืนบ้าง อีกหน่อยพระทั้งหลายจะต้องถูกยึดเงินจนหมดและก็ไม่สามารถอยู่ในสภาพพระเช่นนี้ได้ เมื่อเรื่องพระหมดไป หลังจากนั้นอีกประมาณปีครึ่งก็จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ผมถึงกับตะลึงที่ท่านพูดเรื่องนี้ออกมาโดยไม่มีใครถามท่านเลย และเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินกับหู ท่านได้พูดถึงเรื่องอนาคต ท่านบอกว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากเล่านัก เพราะจะทำให้คนตื่นกลัวกันแต่ที่ท่านเล่าให้ฟังก็เพื่อให้พวกเราไม่ประมาท และเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ในวิสัยของท่านที่จะรู้ได้ โยมก็จำเอาไว้เล่นๆก็แล้วกัน ถ้าหากเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นก็นึกได้ว่า อ๋อ หลวงพ่อเคยพูดไว้ ท่านกล่าวอย่างติดตลกในคืนถัดมา เมื่อผมได้มีโอกาสซักถามกับท่านโดยตรง ท่านได้เล่าเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน มีการระบุถึงบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่ผมคงจะขอข้ามส่วนนี้ไป เพราะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเกินไป และโดยส่วนตัวแล้ว ผมสนใจในภาพรวมที่จะเกิดขึ้นมากกว่า ถ้าเกิดสงครามโลกแล้วเราจะทำอย่างไรดีครับ มีคนถามขึ้น ไม่ต้องกลัวหรอกโยม ท่านตอบ แต่แทนที่คำตอบของท่านจะทำให้หายกลัว สำหรับผมแล้วกลับตะลึงหนักเข้าไปอีก เพราะท่านได้พูดต่อว่า ไม่รู้ว่าพวกเราจะได้อยู่ทันดูสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่า หลายคนอาจจะดีใจ สงครามโลกอาจจะใช้เวลาอีกนานกว่าจะเกิดขึ้น ซึ่งตัวเองก็คงตายไปเสียก่อนแล้ว อะไรทำนองนั้น แต่ในความคิดของผม คนเราอาจมีสิทธิ์ตายจากภัยพิบัติอย่างอื่นได้ ก่อนเกิดสงคราม ซึ่งหลังจากนั้นหลวงพ่อได้เล่าต่อไปว่า การใช้น้ำมันอย่างสิ้นเปลือง จะทำให้ธาตุต่างๆ ที่ประกอบขึ้นเป็นโลก แปรปรวนในแกนของโลก ซึ่งเอียงอยู่ประมาณ 23 องศาครึ่ง จะมีมโนธาตุมากขึ้น คือมันจะกลวงและเบาขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดมันจะพลิกตัวลงอย่างกระทันหัน หลวงพ่อทำมือให้ดู จะทำให้เกิดภัยพิบัติอย่างรุนแรงแก่มนุษย์ทั้งหลาย คนจะลอยเคว้งคว้างไปทั่ว บ้างหาที่เกาะไม่อยู่ คนที่จะรอดได้ก็คือ คนที่สามารถตัดจิตใจออกจากร่างกายที่เจ็บปวดได้เท่านั้น ท่านยกตัวอย่าง คนที่ถูกผ่าตัดแล้วไม่เจ็บ และท่านยังบอกว่าการทดลองนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสจะทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเร็วขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าที่ท่านบอกว่าแกนโลกจะพลิกนั้นเป็นอย่างเดียวกับโพลชิปหรือเปล่า หลวงพ่อท่านกล่าวต่ออีกว่าภัยพิบัติธรรมชาติจะมากขึ้น อากาศแปรปรวน แผ่นดินไหว น้ำจะท่วมรุนแรงตามลำดับ จากกรุงเทพถึงนครสวรรค์จะจมหมด และศูนย์กลางจะย้ายมาอยู่ที่ลำพูน สำหรับสงครามโลกครั้งที่3 ท่านบอกว่าอาวุธนิวเคลียร์จะไม่น่ากลัวเท่าอาวุธแสง ซึ่งขณะนี้นักวิทยาศาสตร์สหรัฐที่ได้รับรางวัลโนเบลในค.ศ. 1995 ได้ค้นพบอนุภาคที่เป็นต้นกำเนิดของอาวุธแสงแล้ว เพียงแต่เขายังไม่รู้ว่ามันสามารถนำไปใช้เป็นอาวุธได้เท่านั้นเอง ซึ่งอนุภาคตัวนี้หลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้แรงชนิดที่6 พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่า แรงมี7ชนิด ซึ่งสามารถทะลุทะลวงผ่านทุกสิ่งไปได้ ตัวอนุภาคนี้เองที่เป็นตัวเดียวกับที่หลวงพ่อเรียกว่าเส้นแสง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของจักรวาล ท่านยังให้ข้อสังเกตว่า1 ปีก่อนเกิดสงครามโลก คนสามารถขึ้นไปสร้างบ้านเรือนอยู่บนอวกาศ และสามารถทำกลางคืนให้เป็นกลางวันได้ คู่สงครามที่จะเกิดในครั้งนี้คือเอเชียกับยุโรป การทำลายล้างนั้นจะใช้อาวุธแสงยิงมาจากอวกาศ ไล่ยิงกันเป็นแนวไปสิ้นสุดที่พีระมิด บรรยากาศหลังจากที่หลวงพ่อพูดจบ มันเงียบอย่างบอกไม่ถูก จนหลวงพ่อต้องถามขึ้นว่า ใครอยากช่วยไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้หรือภัยธรรมชาติเกิดขึ้นบ้าง ถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น ก็ต้องเลิกใช้น้ำมันกันให้หมด จะทำได้ไหมล่ะ ไม่มีใครตอบท่านเลย สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่ง คือสัญญาณ เวลาที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ ซึ่งพอสรุปได้ว่าก่อนเกิดสงครามโลก1 ปีถึง1 ปีครึ่ง จะมีเหตุการณ์เหล่านี้เป็นสัญญาณ คือในไทยพระจะถูกยึดเงิน ในระดับโลกจะมีการสร้างบ้านเรือนบนอวกาศ แต่ภัยพิบัติทางธรรมชาติจะเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ซึ่งมีทางเป็นไปได้ โดยตรรกะว่าเมื่อเกิดภัยธรรมชาติจะเกิดความแร้นแค้น ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งต่างๆ อันจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามขึ้นมาได้ แต่ที่สำคัญก็คือระยะเวลาเหลืออีกเท่าไหร่ เดือนสิงหาไม่ใช่หรือไม่ อีกประมาณ 4-5 ปีข้างหน้าใช่หรือไม่ ท่านตอบว่าประมาณนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากการฝึกในช่วงเช้ามืดจบลง หลวงพ่อท่านได้บอกเคล็ดลับของการฝึกสมาธิหมุนให้แก่ผู้อบรมที่ยังเหลืออยู่ จากนั้นท่านก็ให้พรและกล่าวลากับทุกคน ผมจากวัดของหลวงพ่อมา หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จ ริมสองข้างทางนั้นสงบเงียบเหลือเกิน แต่ในจิตใจของผมล่ะ ผมเองไม่รู้สึกเตือนกลัวมากนัก แต่หากเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นจริง อาจเป็นเพราะผมเองก็มีภาพเหล่านั้นอยู่บ้างแล้ว แต่ไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงและรวดเร็วอย่างที่หลวงพ่อท่านบอก โดยส่วนตัวของผมนั้น บัดนี้พบคำตอบแล้วว่า ทำไมความรู้สึกก่อนมาที่วัดนี้ของผม จึงเป็นต้องไปมากกว่าควรไป สิ่งที่ผมได้รับรู้นั้น มันทำให้คลายความยินดีในเรื่องความสำเร็จทางการงานที่เพิ่งได้รับมาหมาดๆลงอย่างหมดสิ้น สิ่งที่ผมนึกออกตอนนั้นก็คือ ต่อไปนี้เราจะประมาทไม่ได้แล้ว ความเห็นอาจารย์มรกตรัตนไตรเพชร คนจะลอยเคว้งคว้าง เพราะโลกหยุดหมุนลงชั่วขณะหนึ่ง แต่มีแรงส่ง เพราะโลกเคยหมุนด้วยความเร็ว 1,000 ไมล์ต่อชั่วโมง ทางแก้คือทุกคนต้องใช้โซ่ที่แข็งแรง ผูกตัวเองกับสิ่งที่มั่นคงที่สุด นั่นคือภูเขาหินแกรนิต ส่วนถ้าผูกกับอาคารที่แข็งแรง หรือต้นไม้ใหญ่จะได้หรือไม่นั้น คงต้องทำการทดสอบความแข็งแรงในการยึดเกาะของอาคาร ต้นไม้นั้นก่อน ว่ามีความยึดเกาะเพียงพอที่จะยึดไม่ให้ลอยออกไป ในขณะที่โลกหยุดหมุนได้หรือไม่ ส่วนทางแก้ไขอีกทางหนึ่ง คือต้องไปอยู่ใต้ดินที่แข็งแรง เพราะแม้จะลอยขึ้นมา แต่ก็ไม่หลุดออกไปนอกโลก มีความเสียหายน้อยมากกว่า เหตุผลเรื่องคนจะลอยเคว้งคว้าง เพราะโลกมนุษย์หยุดหมุนนี้อาจทำให้มนุษย์ทั่วโลกวิบัติได้หลายพันล้านคน ยังไม่รวมสิ่งก่อสร้างจำนวนมหาศาล และสัตว์เลี้ยง ต้นไม้ พืช และอื่นๆ และยังไม่รวมความวิบัติจากกรณีอื่นๆที่ร้ายแรง เช่น ความร้อนมหาศาลจากพายุสุริยะ แผ่นดินไหว ขนาดใหญ่ที่สุดที่เกิดในรอบ 13,000 ปี สึนามิ ซึ่งน่าจะสูงกว่า 100 ถึง 1,000 เมตร เข้าทำลายผู้คนชายทะเลและมหาสมุทร ที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่ง คือการที่โลกหยุดหมุน ทำให้น้ำทะเลจำนวน 1,370 ล้านลูกบาศก์กิโลเมตร เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกือบ 1,000 ไมล์ แม้จะลดความเร็วลงเรื่อยๆ เข้าครอบคลุมพื้นดินบนฝั่งทั้งหมดที่มีพื้นที่มากกว่าทะเล2เท่า มหาสมุทร1ส่วน พื้นดิน2ส่วน ซึ่งเกิดมากกว่า สูงกว่า แรงกว่า เร็วกว่า สึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรอย่างมากมาย ลองคิดดูง่ายๆ เพียง1ชั่วโมง ภายหลังโลกหยุดหมุน และน้ำทะเลไหลเข้าพื้นดินในประเทศไทยเอง ก็จะไหลนองท่วมไปทั่วทุกพื้นที่ประเทศ ไปถึงเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 400 ถึง 1,000 เมตร การที่จะอพยพไปอยู่ใน3จังหวัดดังกล่าว ได้เปรียบตรงที่มีระยะทางจากมหาสมุทรไกลที่สุดในประเทศไทย คือ 800 ถึง 1,000 กิโลเมตร จากชายฝั่งทะเลที่กทม. น่าจะทำให้ความเร็วแรงของน้ำทะเล ลดลงอยู่ในความสูงที่ไม่เกิน 300 เมตร จากระดับน้ำทะเลที่ 3 จังหวัดดังกล่าวตั้งอยู่ นอกจากนี้ทิวเขาบางส่วนที่จังหวัดตาก อุตรดิตถ์ ลำปาง จะช่วยต้านทานกระแสน้ำทะเลที่บ้าคลั่งให้ลดลงได้หลายสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเชิงปริมาณ ความเร็ว ความแรง และน้ำทะเลนั้นจะไหลกลับไปโดยเร็วไปสู่ทะเล ตามความสูงของชัยภูมิพื้นที่ภาคเหนือดังกล่าวที่ได้เปรียบมากกว่าทุกจังหวัดในประเทศไทย ส่วนน้ำที่มาจากการละลายของน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือนั้นมีน้อยกว่าขั้วโลกใต้หลายเท่า นอกจากนั้นน้ำจากเขื่อนจีนที่สร้างไว้เป็นร้อยๆเขื่อน เมื่อแตกแล้ว แตกแน่ๆถ้าเกิดโลกหยุดหมุน คาดว่าปริมาณน้ำอย่างน้อย 30,000 ล้านลูกบาศก์เมตร จะไหลผ่าน 3 จังหวัดดังกล่าว เพราะมีทิวเขาที่สูงมากกำบังอยู่ทางเหนือ ยกเว้นเชียงรายที่จะโดนบ้างเท่านั้น ส่วนทางอีสานจะโดนน้ำจากเขื่อนจีน 100 เขื่อน แตกและโดนซ้ำจากน้ำแข็งขั้วโลกละลายอย่างแน่นอน ปริมาณน้ำ 30,000 ลูกบาศก์เมตร เป็นปริมาณจากเขื่อนสามผาของจีน เพียงเขื่อนเดียว แต่ถ้าทุกเขื่อนของจีนแตก คาดว่าปริมาณน่าจะมากกว่าไม่น้อยกว่า 10 เท่า หรือ 300,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล พระอาจารย์รัตน์รัตนญาโน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเผยแพร่บทความนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ